สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อุ้อยู่ที่ถนนเหล่านาดีเอ่อซอยเหล่านาดีหกทับสี่นะคะ พามาดูที่แปลงหนึ่ง ซึ่งขายต่ำกว่าราคาประเมินของกรมที่ดินแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาประเมินกรมที่ดินจะอยู่ที่ตารางวาละ เก้าพัน และกำลังจะขึ้นเป็น หมื่นสองพัน แล้ว เพราะว่าปรับทุกๆ ห้า ปีใช่ไหมคะ แต่ที่ดินแปลงนี้อู้ขายตารางวาละแค่ ห้าพัน นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ หาไม่ได้แล้วในทำเลนี้ เอาแค่ใกล้ๆกันนี้นะคะ เขาขายกันวาละหมื่นค่ะ มีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวานะคะ เดี๋ยวอู้พาเข้าไปชมข้างในค่ะ อันนี้คือพื้นที่โดยรอบนะคะ ถนนก็จะประมาณนี้ มีบ้านคนนะคะ แล้วก็นี่คือซอยที่ <laughs> ชื่อเหล่านาดี หกทับสี่นะคะ เป็นซอยที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็จะมีคนที่จะประกาศขายที่ เบอร์โทรตามนี้เลย สามารถที่จะ โทรไปสอบถามราคาได้นะคะ ถนนนี่เอาตรงๆก็คือมันลึกประมาณสัก ห้าสิบเมตรนะคะ รถน่าจะสวนกันไม่ได้ น่าจะต้องรอกัน แต่ด้วยความที่ถนนมันไม่ได้ลึกมาก มันก็จะ สวนกันได้ บริเวณตรงนี้จะเห็นว่าฟากนู้นนะคะ เดี๋ยวอู้ซูมให้ดู จะมีอพาร์ตเมนต์ มีอะไรเยอะมาก คือเจริญค่ะ ตรงนี้ก็มีร้านขายของชำ มีอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้ที่ดินเขาก็จะยังไม่ได้ถมเนาะ อันนี้ราคา ดูเลยเนาะ ทีนี้แปลงที่เราจะขายคือแปลงนี้ค่ะ เดินเข้ามาก็ประมาณสัก ห้าสิบเก้า ได้ คือแปลงนี้เลย ด้านหลังตรงนู้นเห็นไหมคะ มีรถจอดอยู่ ก็จะมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ